สบายดีสบายดีทุกๆคนนะ มื้อนี้ก็ นั่นแหละพี่น้องอยู่ในห้องนี่คือเก่าคือเดิม <laughs> นั่งเว้าอีกแล้วมันสิพายืนเว้ากันนะพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่สิพายืนเว้าก่อนนะ <laughs> พายืนเว้าก่อนเพิ่นว่าย่างพาย่างเว้าแหน่เพิ่นว่า <laughs> โอ้ปองก็อยากหัวเจ้าของ นี่แหละพี่น้อง จักสิย่างไปไสคือระหว่างห้องปองเนาะอันนี้เนาะ ย่างมาแค่นี้ก็เป็น ห้องน้องอ๋อม <laughs> ย่างไปไสดี อ่า อันนี้คือระเบียงที่ปอง นอนอาบแดดเมื่อวานนี้ <laughs> เบิ่งแดดพี่น้อง คุณเจ้าเบิ่งแดด คือ เบิ่ง <laughs> ว่านี่ปูสาดอยู่นี่ตากผ้าห่มเนาะ นอนอาบแดด เออบ่มีบ่อนไปละ อันนี้คือบันได ระเบียงที่เฮานั่งเว้า ประจำหลายๆคลิปก็มีนะ นี่สากหลังของเฮาแม่น สาดปูนั่งกินข้าว คือเบิ่งซุมเจ้าคิดว่าแดดขนาดนี้อะ ไปไส คือตอนเที่ยงตอนนี้นะคือ อยู่ในมุมไผมุมมันเนาะ <laughs> อยู่ในมุมไผมุมมันอยู่ในมุมของตัวเอง เนาะ คือมันมันแดดแดดบ่อยากบอกเลย แต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะมันฆ่าโควิดไปเนาะ คิดว่านะ คิดว่ามันคงฆ่าได้ <laughs> หลายๆคนก็ยังออกทำมาหากินอยู่ เฮา ทำมาแล้วก็นอนกิน หัวจนร้อนพี่น้องข้อยนอนอยู่ในห้องน่ะ หลังจน ฉีก ไข้ไหลเหือไหลไข้ย้อยแบบว่า จั่งใด <laughs> เปียกเบิด สังเกตแดด อยู่ กรุงเทพก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้อง จริงๆแล้วก็ นี่แหละ มันบ่ได้ไปทางใดแล้วมันก็สิประมาณนี้แหละเนาะ อยู่ในห้อง แล้วก็ออกมานั่งตรงระเบียง แต่ตอนนี้มันยังร้อนอยู่พู้น มันแดด มันแดดแรงเนาะ ตอนนี้มันร้อนอยู่ ก็สิค่ำค่ำก็จะออกมานั่ง คือตรงนี้ก็จะเป็นหลายหลายคลิปที่ปองนั่งเว้าอยู่เนาะ แล้วก็เป็นคลิปที่นั่งกินส้มตำ แล้วก็เป็นคลิปนั่งกิน อ่า ข้าวกับสาวสาวหลายหลายคลิปเลยเนาะ แต่ว่าหลายหลายคลิปแต่ก็บ่มีสาวสาวมาอยู่ในคลิปนำเนาะ ไลฟ์สดก็บ่ได้เอิ้นมาไลฟ์สดนำซุมื้อก็เขาเจ้าบ่ให้จับกลุ่มชุมนุมกัน <laughs> เนาะ เออ คันมาแล้วแบบ คือห้องเรามันมีกันอยู่สี่คนแล้วเนาะ คันมารวมกันอีกอะมันสิหลายคน <laughs> ก็เลยงดซะก่อนช่วงนี้เนาะ หรือว่ามีผู้ใดคิดฮอดสาวสาวแหน่น้อเนาะ ก็ช่วงนี้ก็สิเห็นหน้าปองไปก่อนเนาะ เห็นหน้าเจ้าของช่องไปก่อน แล้วก็อาจจะมีน้องอ๋อมมาแจมแหน่ อาจจะมีรัชจังมาแจมเนาะ แล้วก็เอมมี่แค่นั้นแหละทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็แวะมาทักทายสบายดีไปทุกบ่อนทุกแจเนาะพี่น้อง พาย่างเว้าบ่ได้หลายพี่น้อง นั่งเว้าคือเก่า คือตอนนี้นะ เบิ่งแดด สุดยอดบ่ ร้อน ร้อนคักร้อนแน่อีหลี ที่แรกว่าสิไปตัดผมแต่มันย่างเข้าในซอยอะ ไกลเติบ เลยบ่ไปแล้วคร้านนั่นแหละเหตุผล ผมผมมันเริ่มยาวแล้ว แล้วมันร้อนน่ะพี่น้อง มันเลยเป็นหนหวย ที่แรกนะเห็น เห็น เห็นเขาเจ้าตัด เห็นน้องนกกับน้องทองเนาะ พี่ออนน่ะเขาเจ้าตัดเนาะ ปองก็เห่อเดะ ปองก็อยากตัด พออยู่ไปอยู่มาแล้วก็อยู่ได้ อยากทำสีด้วย ปิดผมหงอก บางคนก็บอกว่า อืม บ่ต้องทำสีหรอก แบบก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะพี่น้อง ก็อยากทำแหน่ บ่อยากทำแหน่ สองใจเนาะ อยากยืดผมด้วย แต่ว่าปล่อยมันไว้อย่างงี้แหละทุกคน งบมันน้อย ก็อยู่แบบสวยๆธรรมชาติไปเนาะ <laughs> อันนี้บ่มีใครบอกนะ เราบอกเองเนาะ นี่ เขาเจ้าก็มื้อนี้นะ หลายหลายคนก็ยังทำงานอยู่เนาะ มันบ่แม่นวันหยุดนะ แต่เรายังเป็นวันหยุดอยู่ <laughs> วันหยุดหลายหลายคน ในโรงงานก็หยุดกันทุกคนนั่นแหละ อันนี้ก็อยู่แจไผแจมันบ่บ่เป็นตาอยู่เดะพี่น้องเอ้ยมันร้อน <laughs> ที่จริงๆน่ะเห็นว่ามันเป็นบ้านไม้อยู่นะ เห็นบ่หลังคา มันก็มีอันนี้กองอยู่นะแต่ว่ามันร้อน มันร้อนแรง คันสิไปเดินห้าง มันก็นั่นแหละพี่น้อง ไปเดินก็ไปเดินอีหลีเดะ เดินบ่มีบ่อนนั่งน่ะ คือมันไม่มีที่นั่งกินข้าวบ่มีบ่อนซื้อข้าวซื้อน้ำนั่งกินน่ะ คือมื้อก่อนล่าสุดที่ไปห้างไปบิ๊กซีมื้อก่อน ที่ไปกับน้องอ๋อมน่ะ คือไปซื้อของใช้หั้นแหละพี่น้อง ซื้อของใช้ แต่ว่าซื้อได้อิหยังมื้อหั้นนะ บางคนว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งซ้ำเนาะ เพราะว่าขึ้นไปในห้างแล้วมันมีเสียงเพลงปองก็เลยบ่ค่อยบ่ได้ถ่าย <laughs> ไปซื้อมื้อหั้นก็จะได้ครีมครีมอาบน้ำ ยาสระผม พวก อ่า ยาสีฟันอิหยังประมาณนี้เนาะ มาม่า ปลากระป๋องหั้นแหละที่ได้มานะ แนวจำเป็น ล่าสุดนี่ลืมซื้อ <laughs> ลืมซื้อซันไลต์ <laughs> ซันไลต์เบิด โอ๊ย ลืมซื้อซันไลต์แล้วก็ของมีแนวจำเป็นของผู้หญิงแนวหนึ่งแล้วบ่ทันได้ซื้อเนาะ แล้วก็อันหยังน้อ โรลออนเบิด อันครีมทาหน้าก็เบิด โอ้ย เบิดพร้อมกันแท้เดะ ครีมทาหน้าน่ะ ปกติก็ใช้ในเซเว่นนะพี่น้อง แต่ไปหาในเซเว่นน่ะ ลองเราใช้น่ะบ่มี มีขายอยู่ในบิ๊กซีแต่ว่าบ่ได้ซื้อมามันเบิด ก็เลยทาแต่แป้งไปก่อนก็ได้เนาะ ให้ให้มันมีลิปสติกหั้นนะพี่น้อง ให้มันมีลิปสติกแล้วก็ทาปาก <laughs> คันบ่ทาแล้วโอ๊ย อันตราย <laughs> คนสิตื่น เบิ่งพี่น้อง คิดว่าร้อนหรือว่าจั่งใดเบิ่งติล่ะ แดดเนาะ แดดบ้านข้อย ปกติยามมื้อแลงเบิ่งจะมานอนอยู่ในนี้ <laughs> เป็นระเบียง ให้แดดมันบดซะก่อนพี่น้อง แดด ตอนนี้แดดมันยังร้อนอยู่ มื้อนี้แดดแรงกว่าเมื่อวานอีก เมื่อวานนี้มานั่งอยู่ในนี้เนาะ ถ่ายคลิปเมื่อวานอยู่ในนี้ ถ่ายคลิปอยู่ข้างหลังนี่แหละพี่น้อง เอมมี่มาเห็นบอกว่าพี่ปองไม่ร้อนเหรอ ทำไมมานอนตากแดด เมื่อวานนี้ปองมีผ้าห่มนะปองก็ตากผ้าห่มอยู่ในนี้เนาะ แล้วก็ตากผ้าห่มแล้วก็นอนเล่น แต่ว่ามันบ่แดดแรงเท่ามื้อนี้เนาะ มื้อนี้แดดแรงคัก หลายๆคนก็ยังคงทำมาหากินอยู่ หลายๆชีวิตก็ดิ้นรนกันไปเนาะในเมืองหลวง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นแหละเนาะ มื้อนี้ก็แวะมาทักทายเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกบ่อนทุกที่ทุกแจเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะอยู่ทางใดทางใกล้ทางไกลเนาะที่มารับชมมารับฟังคลิป อ่า สาวบ้านนาจ่ม <laughs> อย่ายิ้มเข้ามาใส่น้องข้อยมานั่งจ่มอีกแล้วเนาะ มานั่งจ่มอีกแล้วพี่น้อง มาละถามข่าวถามคราวนี่แหละเนาะ แล้วก็ อ่า สำหรับคนที่ขอเบิ่งรีวิวบ้านเนาะ รีวิวบ้านปองเนาะ จริงๆแล้วปองมีคลิปที่รีวิวบ้านไว้อยู่นะ ไปหาค้นเบิ่งเนาะ คลิปเก่าๆเนาะ จะเป็นรูปบ้านสีฟ้าน่ะ เป็นบ้านปองเนาะสีฟ้า เพราะว่าปองมีรีวิวบ้านไว้หลายหลังเนาะ แต่ว่าคลิปที่เป็นบ้านสีฟ้าน่ะจะมีเป็น อ่า มีสองคลิปหรือมีคลิปหนึ่งแหละ เข้าไปค้นหาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบ้านของปองเองที่รีวิวไว้ เพราะว่าคันให้ไปรีวิวตอนนี้มันรีวิวบ่ได้เด้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกให้น้องสาวส่งรูปภาพมาให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวจะเอามาลงให้เบิ่งก็แล้วกันเนาะ เป็นรูปภาพบ้านเนาะ ว่าถึงขั้นใดแล้วเนาะ ปองสร้างมานี่ก็ประมาณปีที่เจ็ดละมั้งเนี่ย สร้างบ้านมาที่เจ็ดที่แปดแล้วบ่ ที่เป็นรูปเป็นร่างจริงๆนะ คันสมมุติว่าเริ่มสร้างนะ สิเข้าสิบปีแล้วบ่จักเริ่มต้น เพราะว่าปองเริ่มต้นสร้างบ้านปองเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะ ปองเริ่มต้นจากศูนย์เลยสร้างบ้านเนาะ เพื่อจะเป็นรูปเป็นร่างได้ โดนเติบอีหลีเนาะ เดี๋ยวจะมีรูปภาพมาให้รีวิวให้เบิ่งเด้อ แต่ว่าอาจจะบ่ได้ไปย่างรีวิว หรืออาจจะเป็นวิดีโอสั้น เดี๋ยว เดี๋ยวต้องถามแม่น้องวิก่อนว่าส่งมาได้บ่วิดีโอเนาะ แต่ว่าปองเอาบันทึกเอาวิดีโออยู่ใน Messenger แล้วมันบ่ค่อยชัดนะ มันบ่ค่อยคมชัด เพราะว่ามือถือเรานะถ่ายลางเทื่อมันคนละยี่ห้อแล้วก็ความคมชัดมันบ่คือกันนะ พอเอามาอยู่ในวิดีโอปองน่ะมัน มันบ่ค่อยชัด เดี๋ยวถ้าลองเบิ่งพี่น้อง ถ้ามันชัดปองก็จะเอาลงให้เบิ่งเนาะ ผู้ใดที่ถามมาว่าอยากเบิ่งรีวิวบ้านสาวบ้านนาเนาะ ก็รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คันเว้าไปแล้วมึงไขมันข้อย <laughs> ไขมัน ไขมันเริ่มไหลแล้ว อืม ขายพิสังน้อ ไอติมกะทิสด คิดเอาตอนนี้เรากลืนน้ำลายไปก่อน บ่ต้องกิน บางคนถามว่าสปองสปอง <laughs> อัน ว่าตัวเองอ้วนน้ำหนักเท่าไหร่เนาะ จริงๆแล้ว ไม่อยากจะบอกเลยทุกคนเลย มันก็อ้วนจริงๆนั่นแหละเนาะ ตอนนี้กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่เนาะ ควบคุมอาหารการกินอยู่ หวังว่ามันจะโอเค หวังว่ามันจะอะไร เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน <laughs> จริงๆแล้วนะ แต่ก่อนมันไม่ได้อ้วนขนาดนี้หรอก พอแก่โตมาแล้วมันก็อ้วน พอแก่โตมาแล้ว ระบบเผาผลาญเรามันบ่ดี มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง <laughs> เสียงก็สิดังแหน่จักหน่อย เพราะว่าบ้านเรา ติดถนน ติดถนนนะทุกคน คือมันร้อนตอนนี้น่ะอยู่มุมไผมุมมันพี่น้อง อยู่รวมตัวกันบ่ได้ มันหนหวย <laughs> ล่าสุดที่ไปห้างมื้อนั้นก็ไปย่างเลาะอีหลี บ่ได้ บ่ได้มีบ่อนนั่ง มันละเมื่อยนะ ก็พาน้องออมไปสั่งผ้าม่านนะ ไปสั่งเฮ็ดไว้ซื่อๆนะพี่น้อง บ่ทันได้ได้ผ้าม่านมาดอก วางมัดจำไว้นะ วางมัดจำผ้าม่านไว้ แล้วก็ มื้อใดบุนี่สิไปเอา นัดไว้ ถ้าบ่แม่นวันมื้ออื่นก็มื้อฮื้อนี่แหละ เขาเจ้านัดไว้ให้ไปเอา เออ บ่แม่นไปเอาดอก ไปจ่ายเงิน ไปจ่ายเงินส่วนที่เหลือแล้วก็ ส่งกลับบ้าน น้องออมส่งกลับบ้านไปใส่บ้านอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ศรีสะเกษ มีนา มีนา มาข้างบ้าน โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ๋ย แดดบ่แดดกะซุเจ้า แดดแรง แดดแรง มันร้อนตอนนี้นะ ออกจากพัดลมแทบบ่ได้เลย ไขมันละลาย ทาแป้งโอบไปเท่าใดก็ไหลออกเบิด <laughs> อืม ร้อนคักร้อนแน่ทุกคน มันแดด มันแดดเนาะ อ่า คลิปที่ไปเที่ยวหรือว่าย่างเว้าก็รอไป ลุ้นกันเนาะพี่น้อง โควิดหายเราสิได้ไปเที่ยวนำกันเนาะ แต่ว่า ตอนนี้ก็นั่งเบิ่งข้อย จ่มไปก่อน บริเวณบ้านเนาะพี่น้อง มันบ่ได้มีหยังหลายนะ ย่างก็ประมาณนี้แหละ นี่ห้องน้องอ๋อมเนาะ เปิดไว้มันร้อนเนาะพี่น้อง แล้วก็มานี่ก็เป็น เป็นห้องปองแล้ว มาฮอดนี่ก็เป็นห้องปองแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ เป็นบ้านไม้นะทุกคน บ้านไม้เก่าๆแต่ว่ามันฮ้อน มันฮ้อนหลาย <laughs> นี่แหละประมาณนี้แหละทุกคน มื้อนี้ก็มาทักทายส่ำนี้ก่อนเนาะ เบิ่งติล่ะ เหงื่อไหลไคลย้อยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เนี่ย บ้านมันจะร้อนไคแหน่แต่ผู้อยู่บ้านพูนแล้วก็อยู่ในห้องแอร์เนาะ ไคแหน่อยู่เนาะ <laughs> ก็สิประมาณนี้นะทุกคน มันจักสิย่างไปไสเนาะก็สิย่างให้เบิ่งไปนี้ก็สิรกแหน่เนาะเพราะว่าบ้านก็มีทั้งบ้าน มีทั้งห้องนอน มีทั้งครัว มีทั้งอิหยังอยู่นำกันเบิดเลยเนาะ นี่ทางย่างก็สิประมาณนี้ ย่างไปย่างมาได้แค่นี้แหละย่างไปย่างมาแล้วก็เข้าห้องย่างไปย่างมาแล้วก็เข้าห้อง <laughs> ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่ถามไถ่กันเข้ามาเนาะสารทุกข์สุขดิบแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะ แล้วก็อีกอย่างเนาะนี่ YouTube นะ <laughs> ทุกคนเนาะ มันก็เฮ็ดได้บ่หลายดอก มันก็ประมาณนี้แหละสำหรับช่องปองเนาะ เข้ามาเบิ่งแหน่ก็ติชมกันได้เนาะ เบิ่งเข้ามาในช่องนี้ก็ มี แต่เรื่องเจ้าของเองเนาะ แล้วก็ <laughs> ได้สาระแหน่บ่มีสาระแหน่เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ทนฟังกันจนจบเนาะ ขอบคุณหลายๆ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย